Yo. Come out, yo. Check it out.
สวัสดีครับ FC ทุกคน Asaki คนเดิมและ X-Man หน้ามนจะรีวิวให้ฟังแบบถึงลูกถึงคน ถ้าเราพร้อมกันแล้วก็ไปลองฟังกัน สายชาร์จเราดีมีข้อต่อแข็งแรงวงจรคุณภาพปลอดภัยไม่ก่อแก๊งฉนวน 3 ชั้นโคตรหนาแข็งแรงแถมยังชาร์จไฟเต็มยิ่งกว่าความเร็วแสง มีให้เลือก 2 แบบ iPhone Android ใช้กับช่องชาร์จนี้จะไม่มีติดดอยเชื่อมต่อก็สะดวกไม่ต้องนั่งเฝ้าคอยใช้งานได้ลื่นไหล confirm และ Enjoy มาต่อที่ชุดชาร์จชาร์จกันแบบโคตรไว
แล้วมันดีกว่าปกติยังไงอะ
ก็หัวชาร์จ Type C แบตเต็มทันใจ 22.5 ไฟแรงกว่าใคร แถมสายชาร์จของเรายังรองรับ 5 แอมป์รองรับมากมายบอกเลยว่าโคตรแจ่ม
ขี้โม้หรือเปล่าดีจริงหรือว่าแพล่ม
ถ้าไม่เชื่อต้องลอง confirm ว่าแจ่มตัวสุดท้ายหูฟังบลูทูธเบสหนักสุดติ่งมันสะเทือนถึงตูด เสียงใสสุดจริงไม่อยากบอกแต่ต้องพูดเสียงดังกังวานโอ้ very good ฟังนานๆก็สบายแถมยังไม่เจ็บหูยังมีไมค์ควบคุมอันนี้สิ่งที่ควรรู้ของแถมจัดเต็มจุกยางสุดหรูใช้งานได้ยาวนานมันสบายรูหู
ฝากสินค้าของเราด้วย สินค้ารับประกัน 1 ปี สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 020620888 นะจ๊ะ
Asaki เราดีรับประกัน1 ปี Asaki เราดีรับประกัน1 ปี Asaki เราดีรับประกัน1 ปี Asaki เราดีรับประกัน1 ปี
Pancake.